สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Angela ในตำแหน่งของโรมมิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Angela ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Angela นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Angela ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Angela ได้นั่นก็คือป่าเซียเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ผมยกมาเป็นป่าเซียนะเพราะว่าเขามีตัดเลือดภายในตัวและเรื่องเติมเลนเติม fight เนี่ยป่าเซียก็ทำได้ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่ามี skill ที่หนึ่งบวกกับป่าเซียเนี่ยเขามี ซี ซี ด้วยนะครับทำให้ในบางจังหวะเนี่ยสามารถขัดจังหวะ Angela ได้ด้วยนะครับและก็ถือว่าเป็นแทงที่มี damage แรงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับป่าเซียนะถ้าได้เดินไล่ตัวบางๆเนี่ยมีเจ็บนะครับตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Angela ได้นั่นก็คือฟรังโกที่ผมยกมาเป็นตัวละครฟรังโกเนี่ยก็เพื่อที่จะเน้น ulti จับตายเพื่อหยุด combo ของ Angela ไปเลยนะครับเพราะว่ายังไง Angela เนี่ยก็ต้อง combo เล่นกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับแล้วในขณะที่ฟรังโกเนี่ยกำลัง ulti อยู่นะครับก็ให้เพื่อนเราเนี่ยลุมศัตรูนะบวกกับตัวละครฟรังโกเนี่ยเขามี skill ที่หนึ่งที่สามารถ hook ได้นะครับทำให้ในบางจังหวะเนี่ยถ้าเรา hook ตัวละครที่สำคัญขึ้นมาเนี่ยเกมก็อาจจะพลิกได้เหมือนกันนะจะรอดึง Angela ก็ได้นะครับหรือว่าจะรอดึงตัวละครที่สามารถ combo กับ Angela ได้ดีก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Angela ไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คทาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Angela ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Angela นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าแล้วอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ลดแหลกสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บนเว็บ richman shop dot com เท่านั้น
ออกรองเท้าลด cooldown ก่อนนะครับในช่วงต้นเกมอามัดแก้แค้นไทเกียวกับไซคอบ flicker มอสโฮปกระตุ้นส่วนลานเซลอดป่านะครับตอนนี้มอสโฮปเขาไม่ได้กะเอามาหนีนะน่าจะเน้นแบบ damage สุดไปเลย หลังจากที่ Angela ถูกปรับ balance มาเนี่ย skill ที่หนึ่งของ Angela ก็มีเอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะครับก็คือในขณะที่เรา ulti อยู่เนี่ย skill ที่หนึ่งจะชาร์จเร็วขึ้นนะครับหรือก็คือทำให้เราใช้ skill ที่หนึ่งได้บ่อยขึ้นนะ และเล่นลึกจัดไซคอบ น่าจะไม่ได้คิดนะว่ามีคนดักอยู่ อ้าวแล้วมีคนพลาดไทเกียวจ่าย flicker ด้วยนะเมื่อกี้ ลาเซลอตมารอรีโทครับ อัลฟาเรากำลังมา และยอมใช้ป่าไปครับลานเซลอต ตอนนี้กำลังไป buff ส้มนะครับลาน เราก็กลับบ้านก่อนนะครับ mana ไม่พอ
以外はね。
ข้างล่างโดนสอง เราจะไม่ทำตัวแหลมมากนะ ด้วยความที่เราเป็น roam support นะครับ ไม่ใช่ roam tank นะ ยืนลึกๆมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวฮิวให้นาธานก่อน อย่างน้อยก็ให้เลือดเขาพอที่จะรับ wave นี้นะ
こちょこちょ。私の操り糸が絡まったみたいです。ほどいてもらえませんか？
ตอนนี้ผมยังไม่มี ulti นะ ไทเกียวขึ้นไปกลาง
スマイルは大事ですよ。
น่าจะไปเต่านะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยน่าจะเหลือแต่มอสโคป
Enemy reached level four.
เดี๋ยวเว็กซาน่าไปครับ
博士は私のことを天使ちゃんと呼んでいます。でも、
ได้แต่กดดันนะ แล้วนาธานเรารับป้อมไปเต็มๆครับ
私は飛べませんよ。
เกือบไม่รอด แล้วศัตรูเขายังไม่ได้เอาเต่ากันนะไทเกียวโซนให้เฉยๆนะครับ
ないで、肩こりには気をつけてね。
ลาสลอดอยู่เลนกลางครับ เดเว็กซน่ารอดครับ ตึงจัด
Great play! Gather at the turtle!
รู้เลยครับว่ามอสโคปเขาจะปาไปไหน อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาบังให้นะ จะเดินลงไปข้างล่างนะครับ มอสโคปขึ้นไปกลางครับ ผมต้องไปกันกลางนะ
スマイルは大事ですよ。
เลเวลเราก็น่าจะสี่แล้วนะ หลังจากเคลียร์ wave กลาง
ピパピパ、人助けをするのが私の使命なのです。
ปล่อยเลยก็ได้นะครับ เต่า อัลฟาเราเพิ่งเกิด มีใครจะบวกไหม
博士は私のことを天使ちゃんと呼んでいます。でも、私は飛べませんよ。
ไอเกียวมาครับ น่าจะต้องอันติให้ครับ
こちょこちょ。私の操り糸が
แต่เล่นสุดด้วยมอส
みたいです。
นึกว่านาธาจะรอดแล้วนะ อีกทีมเขาไม่ยอมปล่อยเลยนะครับ เอายันป้อม
見つめない
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ
肩こりには気をつけてね。
แล้วนาธานเรายืนนิ่งไปแล้วครับ เน็ตหลุดหรือเปล่า ตอนนี้อันติผมยัง cooldown ไม่เสร็จ ต้องคอยบอกเพื่อนเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้สังเกต
家事なら任せて。あ、
Hang in there.
料理以外はね。
แล้วอัลฟาเหมือนจะเล่นครับ รอเลย
Understood.
毎日が楽しいです。
ได้มอสโคบมาตัวหนึ่ง มีลาเซลอตมา เรามี flicker อยู่นะ และเป้าหมายชัดเจนมากครับลาเซลอต เราก็จะได้ ulti อีกรอบแล้วนะ ulti มาแล้วครับ สิ่งไปเลย ตอนนี้เขายังไม่ได้ออกตัดเลือดกันนะ อย่างนี้อัลฟากับผมนี่คือเล่นสบายนะครับ แล้วเพื่อนเรามาเติมพอดี ไปก่อนครับมอสโค
私のことを天使ちゃんと呼んでいます。でも、
ไซคอบดันกลาง
私は飛べません。
ไม่แตกครับ เหลือครึ่งหลอดครับ ป้อมกลาง อัลฟายังได้เต่าครับ เกือบโดนล้าเหมือนกัน เพราะว่ามีลาสลอดกับไทเกียวมา
使命なのです。
ตอนนี้ ulti พร้อมแล้วนะครับ กลางระวังนะ ต้องสิง
こちょこちょ。私の操り糸が
มีลานมาอีกตัว
みたいです。
ไซคอบก็มาครับ แล้วตรงกลางเยอะจัดครับสี่คน ไทเกียวไม่ได้กลับนะ ตอนนี้ไทเกียวกำลังวาร์ปอยู่อีกรอบนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ulti นะ
ピカピカ。毎日が楽しいです。
แล้ว ulti ให้ซันก่อนเลยครับ เผื่อว่าเพื่อนจะเล่น เหมือนว่าทามัสเขาก็คงไม่อยากบวกเหมือนกันนะ ตรงกลางน่าจะได้ครับ แต่ขอบลึกมาก ลาเซลอตมา ไม่ได้เล่นสุดครับ มาแค่เคลียร์ creep ulti ผมใกล้จะมาแล้วนะครับ
スマイルは大事ですよ。
ล่างโผล่สอง ตอนที่ยังไม่มี fight เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ได้นะครับ แล้วก็พยายามอย่าเล่นลึกมากนะครับ อย่าลืมนะว่าเราไม่ใช่ roam tank เราเป็น roam support ครับ การที่เราไปเช็คพุ่มเช็คป่าเนี่ยโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ
痛いわね。
กลางสองนะครับ
私ばかりじっと
แล้วเหมือนว่าเลนล่างเขาจะมีไฟเกิดขึ้น
肩こりには気をつけてね。
ต้องอันติไปช่วยนะซันเราขึ้นมารับเวฟพอดี
Brilliant tanking!
แต่ขอบมาแล้วครับ แต่ขอบจ่าย flicker น่าจะได้ป้อมกลางแล้วครับ
Wait for me. Okay.
เดี๋ยวต่อไปเราออกตัดเลือดนะครับ
私ばかりじっと見つめないで、
Our turret has
肩こりには気をつけてね。毎日が楽しいです。
ทามัสได้ป้อมบน ตอนนี้เขาโผล่ล่างกันเยอะนะครับน่าจะมีไฟ ไทเกียว flicker แล้วนะ
ピパピパ。
แล้วผมฮิวสู้ อัลฟายืนอย่างนานครับ
Curb A O E!
และได้มาครบเลยครับห้า
Out.
เอาหลอดเลยครับแบบนี้
Gather at the Lord! Understood.
เดี๋ยวผมกลับไปรอบ้านดีกว่า มอสโคปล่างงั้นเดี๋ยวผมกันคลิปล่างแทนนะ ไม่รู้ว่าไทเกียวอยู่หรือเปล่านะครับ
スマイルは大事ですよ。
ไม่รู้ว่าเขาจะมาเล่นหรือเปล่านะเราก็อย่าเล่นลึกมากครับ
Understood.
แล้วเหมือนจะอยู่เลนบนกันนะ
火事なら任せて。
อันติให้ซันก่อนครับ
以外はね。
ไม่จำเป็นต้องฝืนเล่นก็ได้นะไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่ Angela ulti ให้เราจำเป็นต้องฝืนเล่นนะถ้าจังหวะไหนมันเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วหลอดเรามาถึงแล้วนะครับ
人助けをするのが私の使命なのです。
และเคลียร์ได้ก่อนที่หลอดจะเข้าป้อมด้วยนะครับ
Wait for me.
แต่ตอนนี้เวลาจะ fight เนี่ยเราลำบากหน่อยนะเพราะว่าเราไม่มีตัวเปิด
スマイルは大事ですよ。
ของเขามีไทเกียวนะครับ บนสอง
Request backup.
และเหมือนจะเล่นซันสุดครับ แล้วเริ่มมาเยอะแล้วครับ เราก็ฮิวช่วยเพื่อนไปก่อน
Legendary.
ได้มาสอง มอสโคปล่างครับเดี๋ยวผมกลับไปกัน
Great play!
Ally has been Our turret has been destroyed.
ごちゃごちゃ。
An enemy has been slain.
私の操り糸が絡まったみたいです。ほどいてもらえませんか？ああ、
มอสโคปไปกลางช่วยเวกซาน่าก่อนครับ
Legendary!
Superb tanking! Superb healing!
Your turret is under attack.
ピカピカ。
Your team destroyed a turret.
ไทเกียวมาครับ
火事なら任せて。
มีลาเซลอตมาด้วย
料理以外はね。
โอ้โหแล้วโดนรวบสองครับจ่าย flicker นะไทเกียว
Ally has been
และผม ulti ให้อัลฟาไม่ทันครับเสียดายจัดช็อตนี้ ถ้า ulti ทันเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลุ้นอยู่นะว่าอัลฟาอาจจะสวนได้นะครับ
Attack! Killing spree! Your team destroyed a turret.
มอสโคปมาครับ ขอยาวนะเอาหลอดดีกว่าครับ เดี๋ยวผม ulti มาช่วยได้นะครับ
Superb damage! Great play!
博士は私のことを天使ちゃんと呼んでいます。
Understood.
でも私は飛べませんよ。
ตอนนี้รอหลอดมาอย่างเดียวครับไม่ต้องรีบ
人助けをするのが私の使命なのです。
ไซคอบอยู่ในป่า ตอนนี้เงินเรานำอยู่ สามพันห้าร้อย ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าไม่มี flicker นี่น่าจะไม่รอดนะครับ แล้วสัตว์เรามาพอดีครับ
私ばかりじっと見つめないで、
หนีไม่น่าทันแล้วนะมอส
肩こりには気をつけてね。
Attack!
Instant kill!
Mega kill!
เดี๋ยวเรากันล่างต่อนะ ตัวเราไม่ต้องรีบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวอันติตามไป
Enemy has been slain.
ピパピパ。
Launch attack! Okay.
ต่อไปออกมงกุฎนะ ออกมา save ชีวิตตัวเองนิดนึง เดี๋ยวผมขอเคลียร์ wave นี้ก่อนนะครับ
人助けをするのが私の使命なのです。
Your team destroyed a turret. Ally has
น่าจะได้หมดนะ เรา skill หนึ่งให้ได้เรื่อยๆนะครับ
Ally has been slain.
ได้มาสามคนครับ ตอนนี้ ulti เราพร้อมใช้งานอีกรอบแล้วนะครับ
ピパピパ。
เขาเหลือกันสองคนนะ น่าจะเล่นอะไรมากไม่ได้นะครับ ต้องรอเพื่อนเกิด
私ばかりじっと見つめないで。
ดูจากทรงน่าจะต้องหลอดอีกตัวหนึ่งนะ ไม่งั้นจบไม่ได้นะครับ
家事なら任せて。あ、
เดี๋ยวผมลงมารอเคลียร์คลิปล่างนะครับ
料理以外はね。
Request launch attack!
และมีสิทธิ์ที่มอสเขาจะลงมาเคลียร์ด้วยนะ
私の操り糸が絡まったみたいです。ほどいてもらえませんか？
เรียกเพื่อนรวมก่อนเลยครับ เผื่อว่ามอสโคปจะมา
博士は私のことを天使ちゃんと呼んでいます。でも、私は飛べませんよ。
แล้วเหมือนเพื่อนจะมีไฟกันแล้วครับ
An ally has been slain.
Instant kill!
Mega kill!
และฮิวยื้ออย่างเดียวครับ ถอยก่อนก็ได้นะอัลฟา
Unstoppable! Unstoppable!
และสวยจัดครับช็อตนี้
That was amazing!
และสิงซันต่อครับ เรียบร้อยเก็บห้า แล้วนาธานดันคีปมาพอดีด้วยครับ จบเลยนะครับอีกตี้หนึ่งจะเอาอัลฟานะครับแต่เอาไม่ได้นะ แต่ถ้าอัลฟาไม่รีบหนีออกมาเนี่ยน่าจะไม่รอดนะ
Victory!
ตอนนี้ค่าห้าตายศูนย์แล้วก็ assist ยี่สิบเอ็ด ทำ damage ไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตีป้อมไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แทงไป หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็เข้าร่วม fight เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.